เนื่องจากประชากรตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2565 มีจำนวนประชากรคิดเป็นสัดส่วนถึง 20% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ เข้าตามหลักเกณฑ์การเป็นสังคมผู้สูงอายุ และส่งผลกระทบต่อประเทศในหลายมิติ เช่น ความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ งบประมาณในการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุ ภาวะจิตใจของผู้สูงอายุที่อยู่โดดเดี่ยว เป็นต้น กศน.อำเภอพระประแดง สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ จึงมุ่งเน้นจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในลักษณะของการเชื่อมโยง หนุนเสริม และต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ผู้สูงอายุ ด้วยการออกแบบการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในหลายมิติของกศน.ตามโครงการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้สูงอายุ 4 มิติ ประกอบด้วย มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี และมิติสังคม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาวะที่ดี สามารถดูแลสุขภาพและช่วยเหลือตนเองได้
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมารินผู้ภักดีไพศาล อายุ 66 ปี ตอนนี้เป็นอาสาสมัครของกศน.อำเภอพระประแดง เคยเข้าร่วมอบรมกศน.โครงการต่างๆของกศน.ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย การฝึกอาชีพโครงการดิจิตอล โครงการอบรมผู้สูงอายุ โครงการต่างๆ มีประโยชน์มาก กลับมาร่วมออกกำลังกาย ชวนพี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายกัน ได้เจอผู้สูงอายุข้างนอก มาร่วมกิจกรรมเราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น พอมีโครงการของกศน.เข้ามาชวนอื่นมาอบรม ฉันสามารถอบรม อาสาสมัครกศน.ผ่านมือถือได้ ครูเขาบอกว่าฉันเนี่ย ผู้สูงวัยใจสมาร์ท ตัวจริงนะคะ